ภาพวินาทีฟ้าผ่าลงศาลหลักเมืองอยุธยาโชคดีลงสายล่อฟ้า กล้องหน้ารถจากผู้ใช้ TikTok PixPoXshop โพสต์คลิปในวันที่ฝนตกฟ้าคะนองจับภาพวินาทีฟ้าฝ่าลงกลางยอดปรางค์ศาลหลักเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้โพสต์ระบุเหตุการณ์เกิดวันที่ 26 พฤษภาคม 68 ช่วงเวลา 17 นาฬิกา มีฝนตกและฟ้าผ่าลงกลางยอดปรางค์ศาลหลักเมือง เสียงดังมากทำให้คนที่ขับรถผ่านไปบริเวณพากันตกใจกับเสียงฟ้าผ่าเมื่อผู้โพสต์นำมาแชร์ผ่าน TikTok ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่ากลัวโชคดีที่ฟ้าผ่าลงสายล่อฟ้าที่อยู่กลางยอดปรางค์ศาลหลักเมืองอยุธยา บางคนก็บอกว่าศาลหลักเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุ้มครองและรับแทนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้สื่อข่าวลงไปสำรวจบริเวณศาลหลักเมืองจ.พระนครศรีอยุธยาไม่ได้รับความเสียหายเนื่องมีการติต่อตั้งสายล่อฟ้าและฟ้าก็ผ่าลงสายล่อฟ้าข่าว BC News รายงาน